สูตรหกหนึ่ง สองตัวล่างงวดนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูสูตรคำนวณ สอง ตัวล่างงวดนี้ หกหนึ่ง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณกันครับ สูตรที่คำนวณครับมีอยู่สองสูตรนะครับ ดังนี้ครับ สูตรที่หนึ่ง หลักแสน บวกหลักพันครับ สองครั้ง บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกแปดคงที่ ต่อมาในสูตรที่สอง หลักพันสองครั้งครับ บวกหน่วยล่าง และบวกสองคงที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณทั้งสองสูตรพร้อมกันเลยครับ จากทั้งสองสูตรครับ เรานำมาคำนวณกับรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลเลขท้ายสองตัว ทั้งสามงวดที่ผ่านมา เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด เลขล่างเก้าหนึ่งครับ คำนวณตามสูตรทั้งสองสูตร สูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขสอง บวกหลักพันสองครั้งหนึ่งครับ บวกหน่วยบนเลขเจ็ด บวกสิบล่างเลขเก้า และบวกแปดคงที่ ผลรวมครับ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกเก้าบวกแปด เท่ากับยี่สิบแปด จากนั้นใช้เลขตัวท้าย จากหลักหน่วยตัวเดียว เลขแปด คำนวณสูตรที่สองครับ หลักพันสองครั้งหนึ่ง ต่อโดยหน่วยล่างเลขหนึ่งครับ และบวกสองคงที่ ผลรวมตัวเลข หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองเท่ากับ ห้าครับ ตัวท้ายหลักหน่วยตัวเดียวคือห้าครับ ได้แปด ห้านะครับ มาตรวจสอบเลขที่ออกครับ เลขล่างงวดต่อมา เป็นงวดวันที่สิบหกธันวาคมออก แปด ห้าครับ แปด ห้าตรงกับเลขที่คำนวณงวดที่หนึ่ง มาดูกันต่อในงวดที่สองครับ นำสูตรเดิมนะครับมาคำนวณกับ รางวัลงวดต่อมา สาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด ล่างแปด ห้าครับ สูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขสาม บวกหลักพันสองครั้งเลขหก หน่วยบนเลขเจ็ดครับ บวกสิบล่างเลขแปด ต่อโดยแปดคงที่ ผลรวม สามบวกหกบวกหกบวกเจ็ด บวกแปดบวกแปดเท่ากับ สามสิบแปดครับ เหมือนเดิมครับใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วย เลขแปด ในสูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อด้วยสูตรที่สองครับ หลักพันสองครั้งเลขหก บวกหน่วยล่างเลขห้า บวกสองคงที่ ผลรวมเลขที่ได้ หกบวกหกบวกห้าบวกสองเท่ากับ สิบเก้า ใช้ตัวท้ายครับได้เก้า สูตรที่สอง เลขที่ได้คือแปด เก้า ตรวจกับเลขล่างงวดต่อมา ในวันที่สามสิบธันวาคมครับ ล่างออก แปด เก้านะครับงวดต่อมา ครับ ตรงกับแปด เก้างวดที่สอง นำสูตรนี้ครับคำนวณต่องวดที่สามนะครับ หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ล่างแปด เก้าครับ สูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขหก หลักพันสองครั้งห้า หน่วยบนครับเลขสี่ สิบล่างเลขแปด และบวกแปดคงที่ ผลรวมเลขที่ได้ หกบวกห้าบวกห้าบวกสี่บวกแปด บวกแปดได้สามสิบหก ครับตัวท้ายหลักหน่วยได้หก ในสูตรแรก คำนวณสูตรที่สอง หลักพันสองครั้งครับห้า บวกหน่วยล่างเลขเก้า และสองคงที่ ผลรวม ห้าบวกห้าบวกเก้าบวกสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ตัวท้ายหลักหน่วยได้หนึ่งครับ ครับ เลขที่ได้คือหกหนึ่ง ตรวจสอบครับกับงวด ต่อมานะครับในวันที่สิบเจ็ดมกราคมออก หกหนึ่งครับล่าง หกหนึ่ง ตรงงวดที่สามนะครับ จากทั้งสามงวดที่ผ่านมาครับ ได้สองตัวล่าง จากนั้นเรานำสูตรนี้มาคำนวณเพื่อหางวดต่อไป นำรางวัลที่หนึ่งครับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า ล่างหกหนึ่งครับ หลักแสนเลขหนึ่ง หลักพันสองครั้งเลขห้า บวกหน่วยบนเลขเก้า บวกสิบล่างเลขหก และบวกแปดคงที่ ผลรวมครับหนึ่งบวกห้าบวกห้า บวกเก้าบวกหกบวกแปดเท่ากับ สามสิบสี่ เลขที่ได้ตัวท้ายคือเลขสี่ ต่อโดยสูตรที่สอง หลักพันห้าสองครั้ง หน่วยล่างครับเลขหนึ่ง บวกสองคงที่ ผลรวมครับ ห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกสองเท่ากับ สิบสาม ตัวท้ายหลักหน่วย เลขสามครับ สี่สาม ครับจากสูตรคำนวณออกมานะครับวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาสรุปเลขที่ได้ สอง ตัวล่าง คำนวณ ได้สี่ สาม หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมและฟังครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ